ทรูแล็บเท่านี้แหละที่อยากรู้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทรูแล็บเท่านี้แหละที่อยากรู้นะครับ ผมตุ้ยสังขวรนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับ
ครับโจโจครับโจอินโนครับ
ครับ ครับ เป็นอะไรครับติดอ่างเลยครับผม
ติดอ่างครับติดอ่างครับ
<laughs> ติดอ่างนะครับ
ไม่ได้จัดนานครับ
อ่างไหนคะ
<laughs> โอ้โดนแขกรับเชิญ
เส้นรัชดาครับ
โดนแขกรับเชิญเราแซวก่อนเลยนะครับ วันนี้ครับพี่โจ้เราจะมาคุยกันเรื่องของซอมบี้
ครับ
นะครับ
ไอ้ แสดงว่าพี่ตุ้ยเป็นสาวกเสพติดหนังประเภทนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เสพติดขนาดนั้น แต่ชอบดูอะไรที่มันแปลกๆครับ คือผมเจอทั้งซอมบี้อะไรนะของต่างประเทศเนาะทางฝั่งตะวันตกใช่ไหมครับ
เออ
แล้วซอมบี้ของเกาหลีนะครับ
ครับ
Train of Busan ที่ดูนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีซอมบี้ของจีนนะผีดิบกระโดดดึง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 อ่ะผีกัดจะกัดตอบอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เลยแบบ
ผมเคยฟังทฤษฎี
ฮะ
ผมเคยฟังทฤษฎีแบบพี่ตุ้ยเนี่ยแหละคือเรื่องอันนี้เป็นคลาสสิกเลยนะแฟรงเกนสไตน์เขาบอกว่า
ครับ ครับ
นิยายตัวนี้เนี่ยมันก็คือไซไฟ
ครับ
ก็คือมันมีการอ้างถึงเหตุผลของนักวิทยาศาสตร์ที่ สามารถปลุกชีพให้กับศพได้
อ่า
ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์อยู่แต่ผมไม่เชื่อเอางี้ดีกว่าผมไม่เชื่อ
อ่า ครับ อืม
อืม
พี่โจไม่เชื่อแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้เอองั้นผม
ไม่เชื่อ นั่นแหละ
เชิญ นะครับศาสตราจารย์ดรโกสุมจันทร์สิรินะครับมาไขคำตอบให้นะครับ
เย่
นะครับ
ได้เจอกับอาจารย์อีกแล้วนะครับ
ได้เจออาจารย์ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
หลังจาก
อาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมอยู่แถวแถวรัชดาครับอาจารย์มีอยู่ไม่กี่
ค่ะ
<laughs>
อ่าง
อยู่แถวไหนคะ
<laughs> แถวรัชดาครับ
ต้นโพ แถวต้นโพ หรือว่าแถว
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ฉ่ำเชียว
ครับ
อะครับ
ครับพี่โจเขานับถือเทพเจ้าโพไซดอนฮะครับอาจารย์วันนี้ก็คือเราสองคนครับก็ยังจะมีเรื่องถกเถียงกันเรื่องของซอมบี้ครับอาจารย์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับว่าซอมบี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีจริงไหมครับกับว่ามันคนใช่ไหม
เออนี่แสดงว่า ดูซีรีส์ดูหนังแล้วก็ชอบคิด ว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ
อ่า
มันจริงไหมพี่หลายๆคนก็คงจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะเนาะว่าเอ๊ะซอมบี้มันเป็นไปได้จริงๆเหรอ
ครับ ครับ
เนี่ยซอมบี้บางทีมันก็ อย่างที่บอกอะ บางเรื่องเขาก็เอาเป็นแบบติดไวรัส
ครับ
ใช่ไหมติดไวรัสแล้วทำให้เป็นซอมบี้
ครับ
ครับ
นะแล้วก็บางเรื่องก็คือว่ามีวิญญาณหรือแบบแฟรงเกนสไตน์เนี่ยคือ
อืม
ครับ
เอาศพหลายๆส่วนของชิ้นศพแล้วมาต่อๆกันเนี่ยถามว่า
ครับ อืม
ครับ
เป็นไปได้หรือไม่ นะคะจริงๆแล้วทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันคืออะไรที่มันตายไปแล้วอะนะ
อืม
มันก็จะเหลือแต่ร่างอะ
ครับ
ครับ
ถ้าคุณจะเอามาต่อกันเนี่ย กระบวนการทางร่างกายเนี่ยนะมันก็หยุดหมดทุกอย่างมันก็จะเน่า มันก็จะ
อืม
ไม่สามารถที่จะคงสภาพเป็นร่างกายได้อะมันจะต้อง
ครับ
ครับ
เน่าอ่ะ
อืม
คราวนี้ ถ้าเป็นซอมบี้เนี่ย ก็คิดว่ามันคงอยู่ได้ไม่นานหรอก
อืม
มันก็จะต้องถูกย่อยสลายคือมันจะเน่าเฟะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน่าเกลียดไปเรื่อยๆจนไม่สามารถที่จะคงร่างอยู่ได้
เพราะยังไงก็ต้องเน่า
แต่ว่า ก็ต้องเน่าอ่ะ
ก็ต้องเน่า
นะทำแล้วเราจะไปห้ามกระบวนการไม่ให้มันเน่าเฟะได้ยังไง
ฮะ
ซอมบี้ จริงๆแล้วซอมบี้เนี่ยมันในเมื่อตายไปแล้วเนี่ยมันก็คิดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเหลือแต่ร่าง
อืม
ครับ
จิตวิญญาณสติสัมปชัญญะหายหมด
ฮะ
อืม
แล้วเขาจะเดินได้ยังไง
แสดง ครับ เดี๋ยวแสดงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของความคิดเรื่องของสมองของซอมบี้ทิ้งไป ทำให้แค่เดินได้ขยับได้เนี่ยแสดงว่าพอจะมีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ยากแล้วนะพี่ว่านะเพราะว่าการเดินการเหินมันต้องมีคำสั่งจากสมองอ่ะ
อืม อ่า
มันต้องมีคำสั่งจาก นั่นน่ะถ้ามันไม่สมองตายแล้วมันจะเดินยังไงอ่ะใครจะสั่งอ่ะ
เชื้อโรคสั่งได้ไหมอาจารย์
เอาสมองคนเข้าไปฝังฮะ
อืม
เชื้อโรคสั่งได้ไหม
เราก็ต้องไปฝัง เชื้อโรคสั่งไม่ได้อ่ะเชื้อโรคสั่งไม่ได้
เหมือน
เชื้อโรค
ไวรัสปรสิตหรืออะไรเงี้ยพอมันเข้าไปตัวเราปุ๊บมันเข้าไปควบคุมก้านสมองอะไรประมาณเนี้ยผมดูหนังเยอะนะอาจารย์เหมือนปรสิตเข้าไปปุ๊บในร่างกายครับไปควบคุมสมองสั่งการว่าแบบ
เนี่ย
จะต้องเดินไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้ไหม
เนี่ยคือพี่ตุ้ยเป็นคนที่ดูหนังเยอะแต่อ่านหนังสือน้อยไง
<laughs> นี่ชมใช่ไหม
เข้าใจปะ ชมชมชม
<laughs> โอเค
ไม่มีความเป็นไปได้นะตามความคิดของอาจารย์นะเชื้อโรคก็มันฉลาดน้อยกว่าคนอีก
อืมเออจริง
อ๋อ
ถึงขนาดสั่งให้เดินได้นี่คงไม่น่าจะได้หรอกนะก็คือว่าพอไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยพอคนตายปุ๊บเซลล์ตายปุ๊บเชื้อโรคมันก็ตายตามเรานะ เพราะการที่เชื้อโรคมันอยู่ในร่างกายมันต้องอาศัยสารอาหารหรือต้องอาศัยอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวเราเพื่อการดำรงชีวิตของมัน
ครับ
ครับ
ยิ่งเป็นปรสิตเนี่ยนะตัวปรสิตเนี่ยมันต้องอาศัยสารอาหารจาก
อืม
ร่างกายของเจ้าบ้านเลยล่ะก็คือตัวเราเนี่ยแหละ
อืม ครับ
ถ้าเจ้าบ้านตายมันก็ตายนะคะ
ครับ
ครับ
เหมือนเห็บหมาหมา
อืม
ครับ
ตายเห็บก็กระโดดแล้ว เพราะว่าเห็บมันอยู่กับสุนัขน้องหมาเพราะว่ามันต้องการดูดเลือดถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่การเอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงในตัวของมันเองพอสุนัข
อืม
ครับ
มันตายแล้วเลือดมันไม่หมุนเวียนเลือดมันแข็งหมดแล้ว มันจะอยู่ทำไม
เออ
มันก็กระโดดไป
อ๋อ
เออ
ตัวอื่น
โอเค
ไม่มีแหล่งอาหาร
มันก็ไปตัวอื่นไม่มีอาหาร
ครับอ๋อ
<clears throat>
ไม่มีแหล่งอาหารมันก็ไปตัว
ครับ
อืม
อื่นหรือบางส่วนก็จะตายไปพร้อมกับสุนัขแต่ว่ามันก็ไปกับตัวอื่น
อืม ครับ
อืม
ได้บางส่วนส่วนที่หลุดออกไปแล้วเนี่ยพอมันดูดอิ่มแล้วมันก็หลุดได้ถูกป่ะล่ะ
ครับ อืมครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นคือซอมบี้ย้อนกลับมาซอมบี้
อาจารย์ครับ อืม
ครับ
อ่ะ
ย้อนกลับมาซอมบี้
ซอมบี้อ่ะก็ ถ้าตีความว่าซอมบี้เนี่ยเป็นศพไปแล้วเนี่ย ซอมบี้ก็ไม่สามารถที่จะสั่งการ ตัวเองให้เดินเหมือนคนปกติได้หรอกก็คือศพก็คือศพอะศพก็นิ่งติงไม่ไหว และพร้อมที่จะรอวันเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ
อืม
อืมครับโอ้
อืม ถ้าองค์ประกอบของการที่จะเป็นซอมบี้ได้การองค์ประกอบของการที่จะทำให้ศพสามารถขยับได้เนี่ยเห็นอาจารย์ว่า มันมีองค์ประกอบอยู่ ถ้าทำครบองค์ประกอบเนี้ยก็มีความเป็นไปได้ถูกไหมฮะอยากจะรู้ว่าองค์ประกอบที่อาจารย์ว่านี่คืออะไรบ้างฮะ
คืออย่างนี้ ด้วยเริ่มต้นนี่มันก็ผิดจริยธรรมแล้ว <laughs> จะไปทำอย่างนั้นนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าคงไม่มีใครเขากล้าทำหรอกนะหรือไม่มีใครไม่ทำด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้ามันจะเป็นมันก็อยู่ใน
ครับ อืม
fiction นั่นแหละมันก็อยู่ในหนังนั่นแหละ
ครับ
อืม
ถ้าจะให้ตอบว่าองค์ประกอบอะไรเหรอ ถ้าจะให้อาจารย์ตอบเนี่ยก็คือว่า ระหว่างทำซอมบี้กับทำหุ่นยนต์เนี่ยพี่อาจารย์ว่าทำหุ่นยนต์นะง่ายกว่าอีก
จริง
อืม
จริง
เอาเดี๋ยว
มีประโยชน์กว่าด้วย
ไม่พี่โจ
หุ่นยนต์เนี่ยเออเอาไปเสิร์ฟกาแฟได้ใครจะร้านไหนจะเอาซอมบี้ไปเสิร์ฟกาแฟประโยชน์ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ไม่มีมูลค่า
สวยก็ไม่สวยหล่อก็ไม่หล่อ
ไม่อาจารย์
เน่าก็เน่าเหม็นก็เหม็น
ผมดูหนังนี่คือ มันสามารถถอดรหัสพันธุกรรมอะไรบางอย่างได้ไหมอาจารย์เพื่อที่เอามาทำเป็นอาวุธเป็นกองทัพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อประโยชน์ทางกองทัพ
อันนั้นเขาเรีย
ใช่
กโคลนนิ่งเขาเรียกโคลนนิ่ง
ครับ อ๋ออันนั้นคือโคลนนิ่งครับ
แต่โคลนนิ่งไม่ใช่ซอมบี้อันนั้นโคลนนิ่งไม่ใช่ซอมบี้โคลนนิ่งก็คือมีอวัยวะครบทุกอย่าง
เออ
ครับ
โคลนนิ่งค่ะ
อืม
แล้วมีสมองด้วยมีหัวใจ
โคลนนิ่งมีครบทุกมีคิดได้ด้วย
มีความรู้สึก
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ Terminator อ่ะดูจะหรูกว่า
ครับ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ถูกกว่าด้วยโอ้มีเกทับด้วยอ่ะ
ดูแพงกว่าดูแพงกว่าเยอะเลย
<laughs> ดูแพงกว่าครับ
ดูแพงกว่าเยอะเลย
ครับ
เออ
ครับอืม
ฆ่าไม่ตายถ้าจะทำเป็นกองทัพก็กองทัพหุ่นยนต์ฆ่าไม่ตาย
ครับ ครับ
เพราะซอมบี้เนี่ยโอ้โหหนึ่งนอกจากจะรูปร่างหน้าแล้วยังเก็บสมมติทำได้จริงนะ
เออ อ่
อืม
ก็เก็บไว้ใช้ได้ไม่นาน
า
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ลงทุนไป100
เพราะอะไรครับ
ล้านกว่าจะได้ตัวซอมบี้มาสักหนึ่งตัวใช้งานได้ไม่ถึง
เออ
ครับ
10 วัน
ครับ
เน่า
เน่า
ครับ
<laughs>
อาจารย์ผมดูหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง The Happiness อันนี้ผมไม่รู้
อ่า
ฮะ
ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะที่เขาบอกว่ามันเหมือนกับต้นไม้หลั่งสารอะไรบางอย่างมาปุ๊บแล้วพอคนสูดเข้าไปปุ๊บ คนก็ยืนเหมือนคล้ายๆเหมือนซอมบี้แล้วก็ทำการอัตนิวิบากกรรมตัวเอง ก็คือฆ่าตัวทำร้ายตัวเองเนี่ยจนตาย
อืม อืม
นะครับแล้ว
อืม
อ่า
ก็คือวิธีการคือเขาต้องหนีเวลาลมมันพัดมาทางไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะสังเกตต้นไม้แล้วมัน ถ้าต้นไม้ลมมันพัดมาทางไหนปุ๊บทุกคนจะต้องรีบวิ่งหนีเพื่อไม่ให้สารเนี้ยเข้าตัวมันเป็นไปได้ไหมครับที่แบบพวกต้นไม้หรือธรรมชาติมันหลั่งสารแล้วทำให้คนเป็นซอมบี้ได้เหมือนในหนังอ่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติลงโทษ
อืม
อ้าวอันนี้มันแค่ฆ่าตัวตายแล้วป่ะพี่ตุ้ย
อ่ะก็มันก็เหมือนกับว่า
ตายแล้วตายเลยป่ะ
เหมือนกับตายเลยไงก็คือเหมือนกับว่ามันสั่งไงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันนอกจากสมองเราตัวเราใช่ไหมมันสั่งการของเราอยู่แล้วแต่เนี้ยคือเป็นสารที่มาออกมาจากต้นไม้ที่เราสูดดมเข้าไปปุ๊บแล้วมันมาสั่งสมองเราอีกทีนึงให้เราฆ่าตัวตาย
อืม ใช่
อืมมันเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อเราไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอกแค่เราดมคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ใน
เออเดี๋ยวจะตายเอง
เราก็หลับแล้ว
ครับ
นะเราก็หลับแล้ว
<laughs>
อืม
เพราะว่าอันนี้มันก็คือว่า ต้นไม้ที่จะหลั่งสารส่วนใหญ่ต้นไม้จะหลั่งสาร ของออกมาเนี่ยอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยนะคาร์บอนไดออกไซด์เราก็รู้อยู่เป็นพิษต่อร่างกายเราอะนะพอ
ครับ ครับ
อืม
ดมเข้าไปเยอะๆเราก็จะหลับ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าง่วงเหงาหาวนอนหลับเพราะมันไปกดการอันนั้นหายใจ
ครับ ครับ
แต่ว่าไอสารที่ตุ้ยว่าเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่เคยเจอนะว่ามันมีไม่มี
อืม
อืม
ครับ
หรือว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็ไม่เคยเจอเพราะว่าทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยคิดว่ายังไม่เจอมัน
ผมก็ไม่เคยเจอ อาจจะอยู่ในอเมซอนก็ได้อาจจะมีเพราะเรายังค้นพบไม่เจอ
นะไม่
อืม
พืชชนิดใหม่
เจอใช่
พืชชนิดใหม่เรายังไม่เจอแต่ว่าที่ผมเดี๋ยวผมพอดีไม่ได้ดูหนังเรื่องที่พี่ตุ้ยเล่า
ครับ
แต่จะเคลียร์พี่ตุ้ยประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเผื่อคนที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้
ครับ
จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ
ครับ
ว่าเขา ดมสารนี้ปุ๊บเขาอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วเขาก็ตายถูกไหมเขาไม่ได้ฟื้นมาเป็นซอมบี้ถูกปะ
อืม ไม่ได้ฟื้นตายตายเลย
ไม่ได้ฟื้น
อ่ะ
ไม่ฟื้น
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่อยู่ในนิยามของซอมบี้ดิ
ไม่ไงก็ใช่ไม่ได้อยู่ในยามซอมบี้แต่ผมอยากรู้เพราะว่าเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่า เรามันเมื่อกี้เราพูดถึงเชื้อโรคเนาะที่จะเข้าไปสั่งการ
อ่า
ในร่างกายพวกปรสิตหรืออะไรเงี้ยคือถ้าร่างกายมันตายเขาก็ต้องตายคราวนี้ผมก็แค่อยากจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่แบบต้นไม้เนี่ยมันสามารถหลั่งสารอะไรบางอย่างออกมาแล้วมาสั่งการสมองเราให้เราทำร้ายตัวเองจนถึงชีวิตเนี่ยจนเราตายเนี่ยมันทำได้ด้วยเหรออืม ประมาณนั้น
อ๋อ
ครับ
ถ้ามีนะถ้ามีต้นไม้ชนิดนั้นนะมันจะต้องหลั่งสารชนิดที่เรียกว่าควบคุมอารมณ์เคยได้ยินเรื่องพวกโรคซึมเศร้าไหม
อ่าเคยครับ
อ่าครับ
นั่นแหละมันคือการ ไม่สมดุลกันของฮอร์โมน
อืม ครับ
การไม่สมดุลกันของฮอร์โมนที่อยู่ในหรือสื่อประสาทที่อยู่ในสมองของเราเนี่ยแหละ
ครับ
มันก็เป็นไปได้ถ้าสมมติว่ามันหลั่งสารบางอย่างที่มันมากดหรือมาทำให้ไอตัวสื่อประสาท ที่เราให้ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันลดลง
ครับ
ทำให้เรา
อืม
มันก็อาจจะส่งผลให้เรา คิดอยากจะฆ่าตัวตายหรือก่อให้เกิดสภาวะโรคซึมเศร้าได้มันก็เป็นถ้ามีจริงมันจะต้องหลั่งสารบางอย่างที่ไปกระตุ้น การทำงานของ ระบบประสาทหรือสื่อประสาทในส่วนที่
อืม
ควบคุมความหดหู่
อืม
อืมครับ
ครับ อา
<coughs>
นั่นแหละถ้ามีจริงมันจะต้องเป็นส่วนนั้น
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปถามนักสื่อประสาทวิทยานักประสาท
อืม
อืม
วิทยานะ neurosci
โอ้โฮ ครับ
อืม
อื้อฮือ
นะเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนที่เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเนี่ย
ครับ
ประมาณเนี้ย
ครับ
ทีนี้
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะตัดแต่งพันธุกรรมต้นไม้ที่ หลั่งสารที่ทำให้มีความสุขอะ
<chuckles>
อืม
เออ ครับ
ไม่ต้องทำตกแต่งหรอกแค่ดมดอกมะลิเราก็มีความสุขแล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ใช่ครับ
จริงฮะ
อืม
เอาดอกมะลิมาโรยน้ำนะแต่ต้องเป็นดอกมะลิที่เราปลูกเองนะไม่ได้ซื้อจากตลาด่มา
ใช
ครับ
นั่นแหละ สารที่มีกลิ่นหอมมันมักจะทำให้เรามีความสุข
อืม
สารที่มีกลิ่นเหม็นมันจะทำให้เรามีความทุกข์
<laughs> พี่ตุ้ยเวลาผมอยู่ใกล้ๆพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยปล่อยสารอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ อ๋อครับผมปล่อยสารกลิ่นเหม็นครับผม
อ๋
ผม
อ่า
อ
แต่ถ้าเกิดผมเจอ คนที่ผมชอบผมจะปล่อยสารกลิ่นหอมไปให้ครับ
ฟีโรโมนนะจะปล่อยฟีโร
ครับ
ใช
โมน
่
เออ
อ่ะ
ซอมบี้
ในแง่ของไสยศาสตร์นะ
ครับ
ถ้าซอมบี้อ่ะเป็นร่างแล้ว
ครับ
เชิงไสยศาสตร์เอาวิญญาณเข้ามาใส่ร่างได้ก็ไม่แน่
อืม อ่า
อ๋อ อ่า
อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยเพราะว่า
ครับ
เขาก็มีวิธีการอย่างไอ้ผีจีนที่กระโดดดึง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 อ่ะ
ดึงอ่า
เขาบอกมันเป็นวิชาของลัทธิเต๋านู่นนี่นั่นที่ควบคุมหยินหยางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ครับ
หรือว่าของไทยพุทธมันก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมธาตุสี่
ใช่
ครับ
ดินน้ำลมไฟก็
อืม
อืม
ว่ากันไปไอ้เงี้ยผมยังคิดว่าพอจะเป็นไปได้เนาะแต่ถ้าซอมบี้เกิดจากวิทยาศาสตร์อันเนี้ยผมไม่เชื่อ
อืม ไม่น่าได้
อืมไม่น่าได้
มันจะต้อง แก้ไขปัญหาอีก108,000ประการเยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่กระบวนการเน่ากระบวนการย่อยสลายของตัวเซลล์เพราะเซลล์มันตายไปแล้ว
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ก็จะไปเจอปัญหาอีกแล้วจะสั่งการยังไงเพราะเหลือแต่ร่างวิญญาณไม่มีคิดไม่เป็นละจะทำยังไงจิตใจคิดไม่ต้อง
ฮะ อืม
make order ต้องทำตามคำสั่งแล้วมันคิดไม่ได้แล้วจะเอาอะไรมารับคำสั่งคุณก็ต้องฝังชิปฝัง
อืม
อืม
อะไรให้มันเข้าไปเหมือนมันเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ครับ
ซึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ไปละ
เป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นหุ่นยนต์ไปละอืม
ถ้าเป็น แล้วก็สร้างหุ่นยนต์ไม่ดีกันเหรอมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้วใช่
ใช่
เออ
ไหม
เออทำ AI ขึ้นมา
ใช่
AI ฉลาดกว่า
ใช่ใช่
อืม ใช่
แต่
<laughs>
อืม
ถ้าสมมุติว่า
เออ
ใครก็ตามที่ต่อไปข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราพิสูจน์ได้ว่าวิญญาณมีจริง
ครับ
หรือเราพิสูจน์อย่างเช่นที่เขาเรียกว่าไสยศาสตร์แล้วเราพิสูจน์ได้ว่ามันเอามานำมาใช้ประโยชน์ได้จริงซึ่งตอนนี้เรายังไม่เชื่อถือมันถูกไหมเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ อืม
ครับแล้วมันมีไหม
แต่ว่า
ฮะ
อาจารย์
มันมีอยู่ในหนัง
แล้วมีไหมครับที่แบบจากในหนังนี่มันเหมือนเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับเอามาทำเป็นจริงจริงๆได้
นะ ก็ไม่รู้ มันเป็นสัมผัสส่วนบุคคล
อ๋อครับ
บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
แต่วิญญาณเขาถือว่าเป็นพลังงานแ
อืม
ครับ
ต่เราจะไปควบคุมเขาได้ยังไงอ่ะ
<clears throat>
ก็มีคนที่ควบคุม
อืม
อืม
ได้ก็คือปรมาจารย์อีหลิงในลัทธิ
<laughs> อ่า
<laughs> อาจารย์จำชื่อตัวละครได้ด้วยนะ
อ่าเห็นไหม
ใช่ก็มีคนที่ควบคุมวิญญาณได้ก็คือปรมาจารย์อีหลิงเว่ยอูเซียน
ครับ อ่าเห็นไหม
ใน
<laughs>
ครับ
ปรมาจารย์ลัทธิมารเท่านั้นแหละที่ควบคุมวิญญาณได้เป่าขลุ่ยก็เรียกวิญญาณเข้ามาได้เป็นมนต์ดำเข้าไป
ครับ อืม
เออ
นะอยู่ใน
ครับ
ทำลายซอมบี้สู้กันเนี้ย
อืม
เออ
เป็นต้นเนี่ยมันจะต้องมีแบบเนี้ย
ครับอืม ครับ
เขาเรียกวิชามนต์ดำ
อืม
ครับ
แต่เหตุผลที่อาจารย์บอกว่าเออไม่เน่าเนี่ยผมยังพอรู้สึกว่า ที่อาจจะเป็นไปได้นะถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขหลักเช่น อย่างมัมมี่อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างน้อยที่สุดก็คือเน่าช้าเน่า จะเรียกไม่เน่าก็ได้ใช่ไหมมัมมี่หรือว่า
มัมมี่แห้งเป็นศพแห้งเลย
อ่า
แห้งเลย
แห้ง
ครับ
ไม่เน่าแต่แห้ง
แต่แห้ง
แห้งแข็งติดกระดูกไปเลยอย่างเงี้ย
ใช้งานไม่ได้
อืม
ยังคงความ
แล้ว อ่า
ก็ ยังดูดีกับซอมบี้เพราะถ้าซอมบี้คือ
เน่า
ไม่แน่แต่คือซอมบี้มีหลายประเภทซอมบี้ที่สมมุติว่าตายสดๆเลยแล้วก็นั่นเลยเนี่ยก็ยังเป็น
ครับ
ครับ
โครงร่างนั้นอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าเรา
ครับ
อืม
preserve ร่างนั้นไว้หมายความว่าเราเก็บรักษาฉีดฟอร์มาลินทำอะไรก็แล้วแต่นะไปแช่อะไรที่ทำให้เนื้อเยื่อยังคงอยู่หรือแช่แข็งไว้จริงๆถ้าแช่ไว้-80เนี่ยนะองศา
ครับ
ครับ
เซลเซียสอ่ะอย่างเช่นในพวก glacier ธารน้ำแข็งอะไรเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายร้อยปีเลย
อืม
โอ
เพราะว่าเซลล์พวก
้
อืม
นี้มันจะถูกเก็บรักษาด้วยความเย็น
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกติเนี่ยตายปกติแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่กี่วันก็เน่าแล้ว
อืม
ครับ
แล้วถ้าฉีดฟอร์มาลีนอาจารย์สามารถที่จะรักษาได้นานขนาดนั้นไหม เขาบอกว่าฉีดฟอร์มาลีนแล้วไม่เน่าหรือจริงๆก็เน่าอยู่ดี
ก็เน่าอยู่ดีเน่าเป็นหย่อมๆถ้า
เน่าอยู่ดีใช่ไหมเน่าไป
เราไปยอมด้วย
ฟอร์มาลิน
<laughs>
แต่
ส่วนไหนฟอร์มาลินไปไม่ถึงก็เน่า
ก็เน่า
อืม ครับ อืม
เออ ดังนั้นในทางวิทยาศาสตร์ไม่มี
เป็นไปไม่ได้
คิดว่า
สำหรับ
อืม
ในตอนเนี้ย
คิดว่าเป็นไปได้
ถ้าคุณรักษาศพได้อะถ้าคุณรักษาศพตัดปัญหาเรื่องการเน่าไปเลยนะคุณรักษาศพได้แต่คุณจะทำให้เขามามีชีวิตเหมือนเดิมได้อย่างไร
ครับ
อืม
คือมามี
อืม
เดินเหินไม่ต้องมาเหมือนเดิมหรอกนะมาแค่มาเดิน
ครับ
ครับ
เหิน
อืม
แค่มารับฟังคำสั่งนะลุกขึ้นมาเนี่ยทำได้อย่างไรคุณก็ทำไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
เพราะคุณต้องใส่วิญญาณคุณต้องใส่จิตวิญญาณเข้าไปคุณต้องใส่
อืม อืม
คำสั่งเข้าไปอาจารย์ถึงบอกว่า
อืม
ทำหุ่นยนต์ง่ายกว่าเยอะ
อืม
จริง
ครับ
คือจริงๆแล้วอะอาจารย์ผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าจริงๆในทางวิทยาศาสตร์สามารถทำให้ศพขยับได้แต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้ ด้วยวิธีการทางชีวภาพอาจจะเป็นเนี่ยแหละคือฝังชิปฝังกลไกอยู่ไปในศพอ่ะ
อืม
ก็คือทำให้มันเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละดังนั้น นิยามมันจึงไม่ใช่ซอมบี้ มันก็คือหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง
ใช่ซอมบี้มันต้องเป็นตัวใช่เป็นหุ่นยนต์แต่ถ้าต้องการให้หุ่นยนต์มีเนื้อมีหนังคุณก็ต้องไปเอาหนังเทียมมาไงแต่มัน
อืม
ครับ
ไม่ใช่หนังจริงๆ
เออ
อืม
แล้วก็มาแปะให้ดูเป็นร่างคน
ใช่ใช่
แล้วเหมือนคนเลยอะไรเงี้ย
อัน เออ
ครับ
ทำสีให้เหมือนเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการหรือวิทยาการเข้าไปกันได้ถึงขนาดนั้นแล้ว
จริงผมยังไปหลงรักนี่เลยผู้ประกาศข่าวที่มิเลกังอ่ะ
อืม
ที่เป็นฮิว
ญี่ปุ่น
จ้ะ
แมนอยอ่ะ
นะ
<laughs> ที่
แหมไม่ถูกครับนี่พี่โจ้ไม่มา
เหรอ
ทำเสมือนจริงเลย
ที่สยามซอย 3ของทรูเราไงครับที่ทำหุ่นฮิวแมนอยด์ตัวแรกของฝีมือคนไทยเรานะครับ
ฮะ
อ๋อเหรอเออ
เหรอ
สาวชื่อ
เดี๋ยวไปจีบเดี๋ยวไปจีบ
ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อ
ไปจีบหน่อย
สุดสวยณสยาม นะครับอยู่ที่ชั้น 3ครับ
เออแล้วไม่เถียงด้วย
อ๋อ
ครับ
ไม่เถียงด้วย
เออ
อืม
ไม่บ่นด้วย
เออไม่เถียงด้วย
ครับ
ไม่บ่น ใช่
เดี๋ยวไปจีบคุณดีกว่า
ให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวเลย
อืมครับให้อย่างนี้ <laughs> โอเคผมเคลียร์พี่โจ้สรุปว่าผมควรอ่านหนังสือเยอะๆอย่าดูหนังอย่างเดียว
ให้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  ครับ อ่ะ
ได้แต่
<laughs>
ก็
ครับ
อ่าผมว่าน่าจะทุกคนน่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์
อ่ะ ครับโอเคครับพี่โจ้สำหรับ EP นี้เคลียร์นะครับเดี๋ยว
ครับ
EP นี้ผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้ากับรายการ True Lab เท่านี้แหละที่อยากรู้นะครับผม
ค่ะ
นะครับตุ้ยสังคมสายมง่คลพี่โจมงคลทวีกุลกิจและศาสตราจารย์
คะ
เออเต็มยศ
ดรโกสุมจันทร์สิรินะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
คัรับ
บ
ะสวัสดีค่ะ
ทรูแล็บเท่านี้แหละที่อยากรู้